วัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแกะกล่อง Roblox นะว่าดูว่าข้างในมีอะไร แล้วเอาออกมาเลย ด้านหลังก็มีสีเขียว ฟ้าแล้วก็ชมพูเดี๋ยวแกะข้างใน ออกมาเลย สีเขียว ครับชมพูนะ แกะสีเขียวก่อน ข้างในมีอะไร มีกำไลกับกิ๊บ มีสร้อยคอ สวยมาก แล้วก็มี สร้อยคออีกอันนึง ฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากทุกคน มาดูกล่องอันต่อไปเลยโอ๊ะ ดูกล่องอันต่อไปกันนะ อันนี้เก็บก่อน จากนั้นนะ เราจะ เอาสีชมพูขึ้นมา หยิบออกมาเลย Care Bear นี่ Care Bear ทุกคน ว้าว เป็นกระเป๋าเงินนะ ข้างในก็ไม่มีอะไร แล้วก็ โอ้ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกด้วย สติกเกอร์คุโรมิ แล้วก็โอ้ย มีสไปเดอร์แมน แล้วก็ กล่องตูจีน ตูจีน ก็มีแค่นี้แล้วเราก็ได้มานะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปกล่องสุดท้ายกันเลยทุกคน ก็คือกล่องสีฟ้านะทุกคน นี่สีฟ้าสุดท้ายแล้วนะ กล่องมันใหญ่ที่สุดด้วย แล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรข้างใน สีชมพูอะไรสี พวงกุญแจ ได้พวงกุญแจทุกคน ดูพวงกุญแจสิ สวยเนาะ สวยเหมือนหน้าตาตัวเองเลย มาเอาต่อไป โอ้ยสกุชี่ปอมปอม แล้วก็ สติกเกอร์ ของที่ได้มาก็มีประมาณนี้นะทุกคน แม่ดูค่ะ ประมาณนี้ รกนะทุกคนรกมาก แล้วก็ นี่คือข้างในกล่อง Roblox ทั้งหมดที่เรามีนะคะ ในถุงหนึ่งก็จะมีกล่องซ้อนนะ ลองไปทำกันเองบ้างเลยนะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย